สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ กำลังตื่นนอนนะครับสำหรับ ค่ำวันนี้ ตอนนี้ก็ประมาณสัก4 โมงนะครับแม่บ้านกำลังทำกับข้าว เดี๋ยวผมจะพาไปพอว่าแม่บ้านทำอย่างให้กินครับเดี๋ยววันนี้เรามากินข้าวด้วยกันนะครับ ในนี่ก็เป็นบ้านของบ่าววีนะครับบ่าววีบ่ได้ซื้อของมีค่าไว้ในบ้านนะครับ เนื่องจากว่าบ้านเราเป็นบ้านนอกแล้วก็ ติดถนนนะครับ ถ้าเกิดเรามีของมีค่าดีๆไว้ในบ้านก็ มีโอกาสที่จะหายได้นะครับ สาว <laughs> ในบ้านทำอย่างอยู่ดีพอ กำลังทำไม้ก่อไฟนะครับ น้ำทำอะไรกินวันนี้
แกปานิเสมาชลา
มัสลา แม่บ้านบอกว่ากินแกงปลานิลใส่บะสลานะครับ เดี๋ยวพออาหารที่เตรียมไว้บ้างนะครับ อันนี้คือของมื้อเที่ยง ยังมีหน่อไม้ มี น้ำพริกส้ม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้มใบส้มปูนะครับผม แค่นี้นี่ผมก็กินได้หนึ่งมื้อแล้วอร่อยครับ อาหารบ้านนอกนะครับ กินแบบง่ายๆ อยู่ง่ายๆนะครับ ครับตอนนี้แม่บ้าน เริ่มก่อไฟนะครับ คืออยู่บนดอยถ้าก่อไฟเป็นนี่คือจบชีวิตจบเลยนะครับ จางน้ำครับจางน้ำ เผาลูกสาว เล่นรถ ซื้อตุ๊กตาเพื่อบ่เอานะครับ ลูกสาว จะเอารถจะเอาปืนครับ ก็ว่าได้ลูกเบา3 คนก็ว่าอย่างใดกับบุ้งนี่ <laughs> นี่ต้นบักกะเต็ดนะครับ ขึ้นมาเห็นหลายต้นเลย แต่ว่าต้นนี้นี่เป็นตัวปูนะครับ อาจจะต้องตัดขว้าง แล้วก็นี้ก็เป็นต้นผักละนะครับ ปูละ มีหลายต้นครับ ตัวควรเริ่มมาละ อันนี้ต้น ผักไผ่นะครับผักไผ่เอาไว้แกงใส่ไก่นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ต้นหอม เอาไว้คั่วกาหน่อไม้นะครับ อยู่ข้างบ้านเรานี่เลย สบาย อาตรควรเต็มเลย
จะเอาอะไรให้เนี่ยแต่ชิลาที่หมอ
ไอ้ใบไอ้แต่ชื่อบนนั่นเหรอ
แต่ชิละ
ได้
ไม่มีนะคี
แม่บ้านเพื่อไปเอา ใบส้มปูนะครับ เอามา แกงไส้ปลา มันส้มนะครับ มันจะได้ไม่ต้อง เลี่ยน เดี๋ยวไปเอากระบาวีเลยนะครับ อันนี้ต้นบุกนะครับ ลักษณะของบุกที่เราขายได้มันจะมี แก่นนี่ตรงกลาง แก่นนี่เอาไว้แพร่นะครับ แล้วก็ ลูกใหญ่มันจะอยู่ตรงใต้ปุ่นครับ มีหลายต้นอยู่ นี่ต้นจะไคร้ครับ ครับ นี่ต้นส้มปูนะครับ นี่ครับที่เราจะมาเด็ด หนึ่ง สอง สาม แค่สามต้นนี่ก็กินบะเป้แล้วครับ อุ๊ย แค่นี้น่าจะปอนะครับ นักละ ใส่นักกับบะลำนะครับ มันจะกลายเป็นขมไป พอวิวที่นั่งที่ผมยืน เด็ดผักนะครับ ยามเย็นก็จะประมาณนี้ครับ ฟ้าสีคราม อันนี้ปกติ อุ๊ย ปกตินี่หลายต้นนะครับ เพราะ ผมจะเน้นปลูก พืชผักที่ทนฝนทนน้ำ นะครับ เพราะที่นี่มัน น้ำบ่ค่อยมี เพราะปีนี้ฝน ฤดูฝน ฝนตกยังบ่ถึง 100 ห่าเลยมั้ง ที่บ้านผม พอฝนตกมาถึง 100 ห่า มันก็ผักมันก็บ่ค่อยขึ้น สำหรับผักบางชนิดที่ต้องการน้ำนักนะครับ <laughs> ลูกบ่าวลูกสาวเล่นด้วยกันนะพวกครับ <laughs> อ่ะ ง้างละกุยใส่กันทำไม <laughs> บ้านผมลูกบ่าวลูกสาวนักนะครับ ถ่านเริ่มแดงแล้วนะครับ พร้อมทำอาหารละ อันนี้เป็นถ่านไม้แดงนะครับ จะแฮงหน่อย ถ่านไม้แดงกับถ่านไม้โจ๊กนี่จะดีหน่อย พอแม่บ้านครับ ตำพริก ปั๊บปั๊บ <laughs> ครับ ตอนนี้แม่บ้านตำเสร็จแล้วนะครับ กำลังไปเอาป๋า ป๋าที่เอากกไว้นะครับ เป็นปลานิลนะครับ ปลานิลซื้อจากร้านค้า ที่ขาดไม่ได้คือป๋าฮะ ป๋าฮะนะครับ คือแบบอาหารสำคัญมากเลยป๋าฮะ <laughs> แล้วเราช้อนที่เราซื้อมาล่ะ
อยู่ในกะละมัง
กะละมัง อ๋อ แสงอาจจะปรับไปมาไปมานะครับ อันนี้เราต้องเอาแปะมาคลุกกับ พริกแล้วก็ใส่รสชาติแล้วก็ใส่ ปลาฮะนะครับ ฟังครับ โชโรสไปหน่อยหนึ่ง พอเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นตั้งไฟนี่ได้รอบเดียวเลยนะครับเราก็บ่ต้อง คั่วทีละอย่างทีละอย่างคือกันคล้ายๆกันอุปป่านะครับ แต่นี่เป็นสูตรของพม่านะครับ พริกเอยไออย่างเอยเปิ้นก็จะเป็นสูตรของคนพม่านะครับบ้าน อย่างวะเซเกาะ ใช่ไหม
ใจเกาะ
เซเกาะ บ้านเซเกาะ
ใจเกาะ
เซเกาะ มันก็บ่เคยไปสักเตี้ยนะครับกลัว ว่ามันเลยพระอ่านไปเห็นไหมครับ เพื่อนๆว่าได้กลิ่นปลาฮะแล้วผมคิดถึงส้มตำที่สุด <laughs> ว้าว วับ คือแบบตาคิดว่าตัวเองมั่นใจในฝีมือมากนะครับในบ้าน คือถ้าเพชรกาบ่เพชรกาก็คือแบบมีที่ยาแล้วครับ แสบขี้ปุ่มรอเลย <laughs> อันนี้พานาจูครับ กลับมาจากโรงเรียน โรงเรียนเลิกละ
เดี๋ยวได้ไปตัดนั้นนะ
พานาจูแล้วเหรอ พานาจูด้วยเหรอ
น่าโจ
อ๋อ
แล้วด้วยทีนี้ตา
อันนี้แม่บ้านคุก เข้าที่แล้วนะครับ ต้องเจอน้องพญาไฟ จะแจงเรื่องความสุขด้วยนะครับ ดูพริก แล้วก็พริกดอยนะครับ คือแบบ คือเธอชอบกินพริก แต่ผมไม่ค่อยชอบกินพริก ใส่พริกปุ่มครับ ดูความฮ้อนฮ้อนบ่ฮ้อน ตั้งเต่าแป๊บเดียว ควรลุกแล้วครับ ตอนนี้ปลาเริ่มเดือดแล้วครับ เดี๋ยวแม่บ้านจะใส่ผักส้มละ โอเค ใส่เลย
แต่ชิล่าโนแล้วไง
ถ้าเราใส่ใบหอมๆพวกนี้มันจะหอมไหมวะ
ไม่อร่อยไม่อร่อย
ไม่เลยปะ <laughs> ว้าวตอนนี้เขาเข้ากระเซ็นแล้วนะครับ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอาวางลง ไอ้มันนี่อันเดอร์แม่มันเดอร์แม่มันเดอร์ <laughs>
ปกติ
อ๋อ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่บ้านจะต้ม
ปกติ
หน่วยบะไฮนะครับ กินกับน้ำพริกปลาฮะ มันก็เล่าแบบอย่างหนึ่งนะครับ แม่บ้านตักแบ่งให้นะครับคนละถ้วย คือถ้าบ่แบ่งมาได้นะครับ แต่ละคนกินอย่างกระจังหิว เออ เยี่ยม <laughs> คนละถ้วยครับผม ข้าวเดียวมากินข้าวด้วยกันนะครับ แกงป่านินใส่ ปลาสลานะครับ
ใจนะโดโดเอนะคือใจนะโดโดเอนะกุมนีลอใจนะโดโดโอตะแกนะบาบาสาเฮนะให้กิเจ เลมือว่าทอ ตือเลมือฮาลอจอบาสาทินา โอตะแก บา จอเอนาโด เอนาโดก็มือนีลอจอบาสาทินา สาทินาเดกาลอ ใจนาโดโดเอนาคือใจนาโดโดเอนากุมนีลอใจนาโดโดโอตะแกลบาบาสาเฮนากิเจ เลมือว่าทอ ตือเลมือฮาลอจอบาสาทินา โอตะแกลบา จอเอนาโด เอนาโดก็มือนีลอจอบาสาทินา สาทินากาลอ พี่รักเธอมากมากรักเธอคือพี่รักเธอมากมากรักเธอทุกวัน พี่รักเธอมากมากจนทนไม่ไหวพี่อยากให้เธอกลับมาแต่งงานเอาตั้งแต่เช้า จนถึงตอนเย็น พี่อยากเห็นหน้าเธอ จนทนไม่ไหว พี่รักเธอมากรักเธอมากทุกๆวันเลยพี่อยากเห็นหน้าเธอ อยากเจอเธอทุกวัน พี่อยากเห็นหน้าเธอ อยากเจอเธอเธอทุกวัน ใจนะโดโดเอนะคือ ใจนะโดโดเอนะกลมือนี้ลอใจนะโดโดโอตะแกละบาบาสาเฮนะให้กิเจ เลมือว่าชอตือเลมือฮาลอจอบาสาทินา โอตะแกละบา จอเอนาโด เอนาโดก็มือนี่ลอจอบาสาทินา สาทินาเดกาลอ ใจนะโดโดเอนะคือ ใจนะโดโดเอนะกลมือนี่ลอใจนะโดโดโอตะแกละบาบาสาเฮนะให้กิเจ เลมือว่าชอตือเลมือฮาลอ
ครับสำหรับใครที่ชอบบาวีคนบนดอยนะครับ วันนี้ก็ กินข้าวกับ น้ำพริกส้มนะครับ แกง เริ่มไปเลย อะไรนะ
มัชลาแกงมัชลากับปลานิล
ไม่แกงปลาเลย แกงปลานิ่นใส่บัสลานะครับ แล้วก็นี่เป็นน้ำซุปใบยอดส้มปูนะครับ ใครที่ชอบก็ติดตามบาวีคนบนดอยได้นะครับกินข้าวด้วยกัน ชมบรรยากาศบ้านๆด้วยกันนะครับจะได้ก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ ที่ว่าเข้าหอนะครับ